ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมกาย ZERO CROSZ นะฮะ โอเค ก็กลับเข้าสู่การเอาชีวิตรอด เอ พี ซี ใน part ที่สามกันต่อนะฮะ โอเค ปะ สร้างบ้านต่อเลยฮะ จาก อี พี ที่สองนะฮะ ก็ตอนนั้นก็ขออนุญาตจบก่อนนะฮะ เพราะว่าความจำโทรศัพท์มันเหลือน้อยมาก ก็ตอนนั้นก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ โอเค ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ อันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะฮะ ถ้าแต่ถ้าไม่ได้ยินก็แล้วไปนะฮะ โอเค กระตุกจังเลย ทำไมมันกระตุกขนาดนี้ ไม่ใช่กระตุกนะฮะ มันทำไมมันแหลกขนาดนี้ นายรู้ไหม ไป ช่างแม่งฮะ กระตุกก็ปล่อยมันไป ภาระของเราคือ ไม่ใช่ดูความกระตุกของมันนะฮะ มั้งนี่ เอ้ยช่างแม่งไม่สนอ่ะ มาฮะ ก็โอเค ตัดตัดไป ตัดตัดไป ตัดตัดกันเข้าไปนะฮะ เสียง เอาแค่นี้พอ มันดัง มัน มันจะเบาเกินไปไหมวะ ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าดัง เอ่อ ถ้าเบาไปก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ แต่ถ้าดังไปก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ก็มันไม่รู้จริงๆนะ นะครับ ลงไปหาแร่ดีกว่าฮะ ว้าว แบตเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค ขุด ขุดโคลนะฮะ เปิดให้สุดๆไปเลย ดีไหม ดีไหมฮะ แต่ผมต้องแบบ เสียงผมนี่ต้อง อ่า เขาเรียกว่าอะไร เสียงผมนี่ต้องแบบพูดดังขึ้นสองเท่านะฮะ ไม่เป็นไรฮะ ช่างมันฮะ ดีกว่าไม่ได้ยินนะฮะ แต่ถ้า ถ้ามันดังไปก็ขอ ขอ ก็ให้คุณเบาเสียงลงสักนิดหนึ่งนะฮะ ไม่ อืม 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 มา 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 โอเค ไม่มีอะไรฮะ โอเค เนี่ย ไม่มีอะไร กูไม่น่ามาเลยฮะ ได้แม่งแต่ท็อต อันอื่นก็ไม่ได้ฮะ ว้าว เฮ้ย บั๊กครับ รู้ว่ามันไม่บั๊กวะ โอเค มันต้องมีไอ อ่า มันต้องมีบล็อก อ่า มันต้องมี iron สักอันดีวะ แร่ มันต้องมีแร่สักอันหนึ่งดีวะ ถ้าไม่มีเลยมันเป็นไปไม่ได้อะ เข้าใจไหม อ่ะเย็ดแค่ เจอแล้วฮะ เดี๋ยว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  ทำไมท็อตมันเปลืองขนาดดีวะ ไม่ ช่างมันฮะ ถ้ามันเปลืองแล้วก็ขุดใหม่ฮะ มีปัญญาขุดก็ขุดไปนะฮะ อย่าเรื่องมาก เรื่องมากแล้วแม่งไม่ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยว ปะ ไปยังจุดอื่นนะฮะ แต่ถ้าหลงทางนี้จะฮานะฮะ อุ๊ย ชืบ มองดูรอบๆฮะ หา หาแร่ไอรอน yes แค่ เจอแล้วฮะ ไอรอน ดีใจอย่างกับเจอไดมอนด์เว้ย แปลกคนเว้ย ว้าว ได้เยอะฮะ ป่ะ ทำทางขึ้นยาวเลยฮะ ณ จุดจุดนี้ โอเค ณ จุดจุดนี้ก็ได้แสดงอาการมืด ออกมาอย่างเห็นได้ชัดนะครับ โอเค ว้าว ดันชักจะใหญ่เกินแล้วนะฮะ แต่เราก็จะตะลุยไปให้หมดนะฮะ แค่หมดแล้ว ดีใจฮะ ขี้เกียจ ขี้เกียจไปแบบไกลๆครับ ทางนี้เราก็ได้ตะลุยมาหมดละ วงเล็บมั้งนะฮะ เฮ้ย ดันสว่างเหลือเกินนะฮะ ว้าว ลงมาทำอะไรฮะ ลง มึงลงมาทำไม โอเคฮะ อย่าไปสนกับมัน ตอนนี้เราหาทางขึ้นบ้านเราก่อนนะฮะ เมื่อกี้ผมจำได้นะ ว่าผมกระโดดลงมาตรงไหนวะ <laughs> มีตรงไหนวะ ตรงไหนวะ ก็ เอ่อ เมื่อกี้ผมกระโดด อ๋อ โอเค นอนไงฮะ บ้านเรา เดี๋ยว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  พูดถึงบ้านละ แกะมันไปไหนหมดวะ ทำไมเราไม่เจอมันเลย แกะมันไปไหนหมด ทำไมเราไม่เจอแกะ แกะมันไปไหนหมด นะฮะ แกะมันไปไหนหมดวะ เดี๋ยวฮะ ดู option แป๊บ นู่นนั่นนี่นู่น โอเค นั่นมันใครวะ อ๋อ เอ็น พี ซี ก็นึกว่าใคร โอเค อืม ตึบเอา ก็จงทนกับความมืดอย่างนี้ไปนะฮะ ณ จุดจุดนี้ เอ่อ แล้วไงต่อฮะ โอเค เดี๋ยว หนึ่งสอง one two ว่ะ อ้าว วางผิดที่ผิดทาง โอ้ เอาใหม่ โอเค หนึ่งสอง ขออนุญาตนะฮะ ขออนุญาตถ้ามีเสียงอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ขออนุญาตนะ โอเค สบายขึ้นเยอะเลยฮะ ณ จุดจุดนี้ โอเค ซี อาร์ พอ เอาไปเลยนะฮะ <coughs> โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ แบกเยอะว่ะ ไป หนึ่งโอ้มันติดเลยวะ ติดหัวกูเนี่ย ไม่ใช่ติดหัว ติดไอ้เฮียเนี่ย ถ้าถามว่าเล่นอย่างนี้ลำบากไหมฮะ ขอบอกตรงๆเลยฮะ ลำบากมากนะฮะ แล้วถ้าถามว่าจะไปเออแล้วแล้วเล่นทำไม ไม่รู้สิครับ มันอยากเล่นเอง โอเคฮะ รู้สึกว่าเริ่มจะเป็นบ้านขึ้นมาแล้วนะฮะ ก็ครับประตู สักสองบานนะฮะ มันประตูเขาเรียกบานใช่ป่าวะ โอเค เอ่อ skin ผิดอันครับผม skin ผิดอันครับผม ก็ช่างมันฮะ งั้นก็ขอใช้ skin นี้แหละ ขอแนะนำ skin ฮะ นี่คือ skin อ่า อ่าจำชื่อไม่ได้อีกช่างแม่งฮะ โอเค เผาเรียบร้อย โอเค ปา หมวก เสื้อ แล้วก็หมด เอา ช่างแม่งฮะ โอเค ดีกว่าแม่งไม่ได้ใส่อะไรสักอย่างนะฮะ โอเคฮะ หนึ่งสอง เราจะต้องวางตรงกับไอ้นี่ฮะ เพื่อจะทำที่นอนสุดสวย ทำที่ให้สว่างกันนิดนึงนะฮะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว การเวลาผมตัดไม้ผมจะไม่ค่อยชอบพูดนะฮะ โอเค ขับไม่ให้หมดเลย ดีไหม ดีไหมวะ โอเคครับ หนึ่งสอง ครับทีละสองครับ หนึ่ง โอเค สามมาเลย จัดมา สอง จัดมาเราก็จัดไปนะฮะ ตอนนี้ภารกิจเรานะฮะ นั่นก็คือ ตามล่าหาหัวแกะนะฮะ ไอ้แกะมันอยู่ไหน เดี๋ยว กดกดปิดปิดเปิดเปิดกันหน่อยนะฮะ โอเค ไม่ค่ะ ซีดผมมีห้าสิบสองอันตอนไหนวะ แกะอยู่ไหนวะ ฮะ โอเคครับ มันก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ ความจำแม่งเหลือน้อย เหลือน้อยโคตรเร็วอ่ะ งั้นก็ขอจบเพียงเท่านี้ฮะ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม ขอบคุณครับ